วันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดถ้ำสว่างอารมณ์นะคะ
เลขใน
วันนี้เรามาเล่าความฝันของปู่นะคะ
ตู้ที่เสียบไปรษณีย์กี่โลข้างกราวนี่นะ
อ่า
ตู้ไปรษณีย์กี่คะแนนนะโลข้างกราวที่มันเป็นเลขใบตู้นะข้างกราวของนั่นเลขทะเบียนเลขที่ใหญ่ที่ก็ตั้ง
ครับนมัสการครับหลวงปู่นมัสการครับผม
อืมจ้ะ
ปวดปัวเจริญปัวเด้อ
นมัสการค่ะ
ปวดปัว
นมัสการเจ้าค่ะ
ขออนุญาตถ่ายแค่
จ้ะขออนุญาตถ่ายให้
จีวรหลวงปู่ขาหลวงปู่กับ
อ่าแค่ขาหลวงปู่
อืม
ของหลวงปู่
เพื่อจะเห็นเลข
ฟันดีแล้ว
ฝันแล้วฝันเห็น บ้านเจ้ามืออยู่ที่บ้านขนุน
โอ้จะมือจะมือขายหวย
เออ เจ้ามือเลขเลยเจ้ามือรับเลขเลย
จะมือเลขเลย อ๋อ
เกิดมาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านตัวเองไม่เคยได้ฝันเห็นสักทีเพิ่งมาฝันเห็นบนนี้แหละ
อืม อืม
ฝันไปบ้านเขาแล้วก็ข้างในบ้านนี่ก็จัด โต๊ะจัดระเบียบโอ้สวยงามอืม ทำไมไม่ได้ฝันไปอย่างนั้นก็เลยว่า เออขับรถมาจากธุระทาง สุพรรณแล้วก็แวะไปดูไม่ได้ถามดอก เออได้แวะไปดูแต่เห็นในตู้ไปรษณีย์เขาที่เขาเอาไว้เย็บเสียบไปเนี่ยนะ
ครับ
เออมันมีเลขอยู่สามตัวที่เขาเขียนไว้
เว้นเลขสามตัวด้วย
อืม
อ่านี่ ก็สองแปดศูนย์อันนี้อ่า แต่แต่เลขทะเบียนบ้านเขาโอ้เลขที่บ้านเขา
อืม
อืม
เออหกแปดเออหกเก้า
หกเก้า
เออเลขที่ทะเบียนบ้านเลขที่บ้านเขาหกเก้า อืม แค่นี้แหละก็มีสองตัวกับสามตัวนี่แหละ อืม
ครับ เห็นเลขในสองแปดศูนย์บอก
สองสองแปดศูนย์ที่เขาเขียนไว้ในตู้ไปรษณีย์เขานะ
หลวงปู่
อ่าตู้ไปรษณีย์
ครับตู้ไปรษณีย์
ตู้ไปรษณีย์เขา
สองแปดศูนย์
ตู้ปนสองแปดศูนย์
อืมอืม
อ๋อ
แล้วก็ เลขที่บ้านเขามันหกเก้า นั่นแหละ
บ้านเลขที่เขาหกเก้า
เราไม่เคยได้ฟันไปเราไม่เคยไปแต่ว่าฟันมันก็ไม่ได้เชื่อนเท่าไหร่หรอกอืม
สามตัวสองแปดศูนย์หกเก้าสองตัว
อืม
ก็มีอยู่สามตัวสองตัวพอดีเป๊ะเลยต้น
อืม
คือฟันแม่นหลวงปู่ให้มาตรงๆเถอะ
อืม นั่นแหละ
เอฟ ซี จะได้หายจน
อยากให้ถูกพอมีอันนี้บางแก้ไขบ้าง
มีเงิน
วันนี้
แค่
ลำบากอะวัน
ลำบากเศรษฐกิจไม่ดีหลวงปู่เอ้ย
ใช่ เศรษฐกิจก็ไม่ดี ที่เขาดีเขาก็ไปแต่วัดที่เขารวยเขารวยเนาะ
อาศัย
อืมใช่
ในวัดจนๆ
อาศัยเงิน
อ่าฝากเอฟซีครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมา
ตรงนี้ก็
ติดตาม
หลวงปู่นะครับอยู่บนเขานะครับ มาทำบุญได้โดยที่นี่มีหลวงปู่สวงเก้าอริยบทนะครับอยากไหว้หลวงปู่สวงครบทุกอริยบทก็มาที่นี่เลยนะครับที่ วัดป่าพุทธอุทยานนะครับอยู่บนเขานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาได้เลยทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ตามเลขหลวงปู่ให้ทุกงวดอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ส่งเลขหลวงปู่ฝันเลยนะครับ เอฟ ซี บางคนอาจจะ อ่ะ เห็นครับ ตู้ไปรษณีย์หลวงปู่ฝัน
เออตู้ไปรษณีย์สามตัว
ครับสองแปดศูนย์คือสีแดงหลวงปู่หรือว่าสี ที่เห็น
ที่ที่เห็นก็มันไม่ไม่ได้เห็นเลขหน่อยฟันฟันธรรมดานี่แหละ
ครับ
แต่ว่าขับรถไปดู แต่เห็นเลขอยู่ในตู้ไปรษณีย์เขา
โอ้ฝันแล้วไปดู
ไปดูขับรถไม่ได้เข้าไปบ้านเขาหรอกแต่ว่าไปขับรถไปจอบจอบดูเห็นตู้ไปรษณีย์เขาแล้วก็ไปบ้านผู้ช่วย ไปถาม
บ้านเลขที่
เลขที่บ้านเขา
ครับ
ผู้ช่วยเขาก็บอกว่า หกเก้า แต่เลขนี้มันออกประจำนะเอายังไม่ได้นานนะนี่หกเก้าเนาะ
ครับหกเก้ามา
ยังออกไม่นานหกเก้า ประมาณสามสี่งวดที่ผ่านมาเลยอะไรนี่แหละมั้ง
หกเก้าหกหกก็ได้ด้วยเนาะ
อืมหกเก้าหกหก
ปู่เลขเบิ้ลก็ได้แต่ชอบเบิ้ล สองแปดศูนย์
ไม่แน่อาจจะมาเบิ้ลก็ได้ครับ
สองสาม สามก็เป็นตัวเดียวกันสองสามศูนย์ก็ได้อ่ะใครชอบไปฉัน ฝันนานยังหลวงปู่นี่ฝัน
มันได้สองวันหรือสามวันสามวันสามวัน
สองสามวันที่ผ่านมา
อืมสามวันที่ผ่านมา
ครับ และภูมิที่นี่เป็นไงบ้างหลวงปู่ทุกวันนี้ ภูมิยังดีไหมหลวงปู่หลังจาก
ภูมิมันก็ยังดีเหมือนเดิมเลยแหละ
ที่นี่ก็มี
แต่ว่ามันมัน จะทำยังไงมัน
เงียบ
ทำทุกอย่างแล้วให้ คลิปมันก็ออกไปเยอะไม่ใช่ว่ามันไม่ออกแต่ว่าไม่มีคนมาตรงนี้
อืม
ก็แปลกมากนะทางมันก็ไม่ใช่ว่าทางมันเข้ายากทางมันก็ดีอยู่ อ่า แต่เป็นกับอะไรก็ไม่รู้แต่มากับหมดปัญญาที่จะทำแล้วนะ
แต่ ตอนนี้เป็นสถานที่ดีแต่ว่า
อืม
คนจะมา
มายากไม่ค่อยมีคนมีบุญบารมีที่จะได้มาตรงนี้ไงครับ
มายาก ไม่ค่อยมีคนมา
รู้มันเป็นอะไรของมัน
ก็ไม่แน่ปู่อาจจะคนที่มีบุญจริงๆที่ได้มาที่นี่ก็ได้
นั่นแหละก็
ต้องบุญถึง แต่บุญไม่ถึงก็มาไม่ถึง
มาไม่ถึงหน่อยคนที่เขาได้เขาก็ได้ไปเหมือนใน ที่แม่สบายทองเขาก็ได้ซองหนึ่งเขาก็ได้ไป ถูกกันที่แยกนายเจริญเขาก็ถูกกัน
ถูกเยอะ
เออเขาก็ถูกหลายคน เชื่อสะเขาไปกันสามสี่คนก็ ให้เลขเหมือนกันหมดกับซองหนึ่งซองหนึ่ง
อืม
เขาก็ถูกอยู่แต่ว่าการมานี่เขามาถวายเอาใบซีมาถวายแต่แต่
ที่นี่
แต่ไอ้พวกกาแฟกาแฟอะไรก็ไม่เห็นซื้อมาถวายพระบ้างให้พระได้ฉันได้อะไรบ้างสักห่อสองห่อ
หลวงปู่ไม่มีเลย
เออไม่มีอะไรสักอย่างเลยถวายพระ
อืม
ก็มาอยู่มาถึงหกเจ็ดคนก็มาอยู่แต่ มาเขาก็ทำเทนู่นแหละ
อืม
เออว่าพระเขาเออพระที่อยู่วัด
ต้องมาถวายแล้วเนาะ
คงอืมถวายไม่มีอะไรดอกถวายซื้อกาแฟกาแฟอะไรมาถวายพระบ้างอะไรบ้าง
ปู่ หลวงปู่ฉันน้ำเปล่าเลย
ไม่มีเลย เปล่าเลยไม่มีอะไรสักขวดเลย
ถ้า เอฟ ซี ถ้าตัว
จึงว่าโอ้
ถ้าตัวนี้
เขาก็มาอีกมาอีกมากันเลยให้หมวดที่ผ่านมาให้ ให้ลูกสาวเล็กเล็กไปจับทูบนะ
อืม
ไปจะทูบถ้าข้อมูลมันก็ถูกเองจะหกหนึ่งนะมันมีสี่มีหก
อืม
มีหนึ่งเนาะมันสี่หกหนึ่งมันเอ่อ เอออะไรหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
เออถ้าเขาหมุนมันก็ถูกอีกเออมันออกหกหนึ่งมันก็ถูกอีก
อืม
เขาไปจุดมันก็ได้เหมือนกันเลยมันไม่ได้อะไรมัน เออพวกสีแดง
อืมแม่สบายทอง
อืม ไม่สบายทอง
เมื่อกี้ปู่ให้อะไร
ครับเดี๋ยวงวดนี้จะไปตามดูอีกแม่สบายทองนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเลขที่นี่จะเลขแม่นมีอะไรบ้างที่บอก เอฟ ซี หลวงปู่ที่นี่ที่จะถ้าเขามาขอเลข มี
ส่วนมากก็ไม่สบายทองแต่หลวงปู่สวง ก็จุดธูปบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ไม่ก็เหมือนก็ธรรมดานี่แหละมันจะได้ถูกตลอดมันก็ไม่ได้
ครับมีพิษมีมีรุดบ้างนะ
แต่ไม่สบายทองนี่ถ้าถูกกับใครเขาก็จะได้เห็นเขามองเห็นเลย เขามาแต่งหน้าใหม่อะไรใหม่เรียบเสาเรียบอะไร
อืม
อืม
เต็มไปหมดเลย
ไม่รู้
ถ้าเช็ดแล้วก็เรียบเสาปิ้งหน้า
รอ หลวงปู่ยิ้มชัดครับมีหมด
เมื่อกี้ก็ฟังคำ เล่าของหลวงปู่แล้วนะคะที่ฟันนะคะก็งวดที่แล้วเราก็มาตามต่องวดที่แล้วที่ออกสามสีเนาะ งวดนี้ปู่ก็ให้ไปแล้วนะคะ วัด ที่วัด ธรรม อุทยานนะคะที่นี่ก็จะมีแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาอยู่ตรงนี้ก็จะมีทั้งหลวงปู่สวงแล้วก็ แม่สบายทองค่ะเป็น ต้นตะเคียนเนาะ ที่ให้เลขแม่น ที่นี่ก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก ถ้าใครสนใจอยากมากราบไหว้ก็มาที่วัด ถ้ำอุทยานนะคะที่ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์เนาะ ฝาก กด ไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะเพื่อจะเป็นแนวทางการทำคลิปต่อไปนะคะ จะได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ปังๆกันทุกคนนะคะรับทรัพย์รับทรัพย์เยอะๆนะคะ จ้ะสวัสดีค่ะ